สวัสดีครับวายุพักตร์นกปลอมมื้อนี้ก็ส่งงานครับผมนกกวักปลอม มื้อนี้ก็ส่งงานเป็นวันที่สิบห้าเดือนหนึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนกกวักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวกับลำโพงอีกหนึ่งตัวครับพี่น้อง <coughs> นกกวักปลอมครับผมสนใจก็ทักไลน์เข้ามาสั่งได้ครับ นี่ครับที่ยูไลน์ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ครับผมสินค้ามีพร้อมส่งตลอดครับ นกกวักปลอมครับผม รับชมรายละเอียดจักหน่อย เฮ็ดมาจากหนังเทียมครับผม สวยงามแข็งแรง ถืกน้ำก็บ่เสียหายครับสีบ่ตก ทาสีน้ำมัน มีฐานให้พร้อมครับ ทรงอ้าปาก ทรงพร้อมปะทะนี่ ทรงเจ้าถิ่นนี่ทรงเจ้าถิ่น ขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมกสิมีสินค้าใหม่ๆมาลงครับ ขอบคุณครับ